น้องไอรีนน้องไอรีนอยากไปโรงเรียนไหมคะ อยากไปไหมคะพูดดีๆค่ะ อยากไป อยู่โรงเรียนมีคุณครูมีเพื่อนนะคะ ถ้าไอรินไปโรงเรียนไอรินจะร้องไห้ไหมคะ ร้องไห้ไหมคะ ไม่ร้องเหรอคะ
ไม่
ไม่ร้องจ้า แล้วพรุ่งนี้ไปซ้อมไปโรงเรียนกับพี่วาก่อนไหมคะ ไปไหม
ไม่ไป
เอาทำไมไม่ไปล่ะ ฮะ ไปห้องพี่วาไงมีเพื่อนพี่วาเต็มเลยไง อยู่ห้องคุณครูกุ้งไงไปไหมคะ ไปไหม
ไป
ไปนะ ได้ลินจะงองแงไหม
ไม่เมีย
ห้ามร้องไห้นะคะ
ไม่จ้ะ
โอเคไหมคะ
เ
โอเคเหรอคะ
ไม่จับไม่จับ
อ่ะน้องไอรินร้องเป็ดให้มามีฟังก่อน
จับจับ
เป็ดอาบน้ำในคลอง ไม่พอนะ ร้องอึ่งอ่างฟังหน่อยค่ะ
อานะ
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโกงมาคอยกินมด เอาเพลงมาอีก กากากาไปร้องกากาออกไปหากินเหรอ ชาวตู่บิน อะไรนี่ชาวตู่บินออกไปอะไรนะได้ลิน ออกไปหากินบินล่องกากาเหรอ
ไม่จับตาตาตา จิน จับจับจับ
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะน้องเรนจะไปนอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเลยค่ะสวัสดี